มะขามป้อมกับการรักษาฝ้า การรักษาฝ้าที่ดีที่สุด คือการรักษาด้วยวิธีธรรมชาติ โดยไม่พึ่งสารเคมีที่ทำร้ายผิวหน้า ให้บอบบาง เรามาลองดูนะคะว่าสมุนไพรในการรักษาฝ้าจากธรรมชาติ มีอะไรบ้าง วันนี้ก็จะมานำเสนอมะขามป้อมนะคะ มะขามป้อมนั้นอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุหลายชนิด อย่างเช่น วิตามิน เอ วิตามิน บี สาม วิตามิน ซี ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการที่จะบำรุงผิวพรรณให้มีความผ่องใสนะคะ การรักษาฝ้าที่ดีที่สุดโดยการใช้มะขามป้อม มีส่วนผสมดังนี้ หนึ่ง มะขามป้อมใช้มะขามป้อมแก่จัด ประมาณ ห้าถึงสิบ ลูก สอง ขมิ้นชันแบบผง ปริมาณ หนึ่ง ช้อนชา สาม น้ำมะนาว หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะ เราจะนำสามส่วนนี้มาผสมกัน โดยจะมีวิธีการดังต่อไปนี้ ขั้นที่หนึ่งก็คือ นำมะขามป้อมจำนวน ห้าถึงสิบ ลูก มาแคะเมล็ดออก จากนั้นก็นำไปปั่น ผสมกับน้ำมะนาวให้เข้ากัน หรือถ้าไม่ใช้เครื่องปั่นก็จะใช้วิธีการโขลกให้ละเอียด ผสมกับน้ำมะนาว หลังจากนั้นก็นำขมิ้นชันจำนวนปริมาณหนึ่งช้อนชามาผสมให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นถ้ามันเหนียวมากเราก็จะใช้น้ำหยดลงไปสักประมาณหนึ่ง แล้วก็นำมาพอกหน้าประมาณ สามสิบ นาที หลังจากนั้นก็ล้างหน้าด้วยน้ำให้สะอาด วิธีการทำก็คือทำอย่างน้อยอาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้ง หรือสำหรับบุคคลที่มีใบหน้าที่มีฝ้าหนากระหนา ก็ถ้าจะให้ได้ผลที่ดีก็คือทำวันละสองครั้งนะคะ ก็วิธีง่ายๆที่เรารักษาด้วยวิธีธรรมชาติ แล้วก็นำสมุนไพรมะขามป้อมมาใช้ให้เกิดประโยชน์ โดยการประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็ไม่มีผลอันตรายใดๆต่อผิว แล้วก็ไม่มีสารที่ทำให้ผิวหน้าบอบบางนะคะ ก็ฝากเคล็ดลับดีๆไว้ให้กับเพื่อนๆที่ได้รับชมในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ซักแล้วมันหด